สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ อันนี้ก็พาน้องทรายทองนะคะ มาทำอะไรวันนี้หนูนี่ อู้มาอาบน้ำสระบ่อู้สระน้ำนะคะ ที่ทำความสะอาดนะคะ คุณแม่จ๋านะคะ น้ำไหลเข้าแล้ว <laughs> ทรายทองมาประเดิมก่อนเพื่อนเลย
มา
<laughs> น่านน่าน
ขึ้นฟัง
น้ำเย็นหรือน้ำร้อนอ่ะ ฮะ เย็นอยู่บ่ ทำไมขึ้นไปไหนอยากขึ้นไปไหนเอ้ยเก่งใช่ปะเอ้ยเก่งใช่ปะ มาดูความเก่งของน้องทรายทองนะคะแม่คะ ไหนไหนเออ น้ำไหลเข้าแล้วน้ำไหลเข้าสระนู้นแล้วไปไหนจะไปไหนนี่อุ้ยจะมาเล่นหรือ จะมาอาบแดดต่ออีอาบแดดตรงนี้ด้วย มีความสุขจังเลยทรายทอง
ลงทางนี้เด้อ
ไหนลงทางไหนจะลงทางไหนทีนี้ ลงไม่ถูกที่
ไปลงทางนั้นเด้อ
<laughs> เอ้ยดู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 จะสไลเดอร์บ่ เอ้ยไหนไหนโอ้เก่งเก่งกันเลยรู้ที่ลงด้วย นะหนูทางลงทำไมไม่ตามมันแท้ <laughs> หาลงขึ้นลงขึ้นนะคะเหมือนเด็กๆเลยนะคะแม่จ๋า <laughs> อยากขึ้นอยากลงนะคะไม่อยากเล่น ขึ้นลงขึ้นลง ไหน ไหน เฮ้ย น้ำยังไม่เต็มสระลูกน้ำกำลังไหลเข้านะคะ อืมแม่แม่จ๋า อืมตอนแรกว่าจะล้างก่อนยังไม่ได้ล้างเลยน้ำไหลเข้าแล้ว อาบต่อเลย ไม่ต้องสูบน้ำนะคะ อืมอืมเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะดูนะคะดูนะคะ น้ำกำลังดีเลยไม่ไม่ลึกบ่ลูกอู้น้ำทำไมไม่ลึกเลย หนูอยากเล่นน้ำลึกๆพ่อ <laughs>
เล่น เออ หัว หัวม้วน
มวนมากมวนมาก
ม้วนโอ้ยล่างไอ้นี่น้ำน้ำมันน้อย น้ำมันน้อยเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เยอะกว่าเก่าแล้ว
<laughs> น้ำกำลังไหลเข้านะคะ
ไม่อยากเล่นน้ำเยอะ
<laughs> อยากเล่นน้ำน้อยเพราะว่าน้ำทำไมน้อยแท้แม่แม่ท่านใดอยากมาอาบน้ำกับทรายทองก็เรียนเชิญได้นะคะน้ำนะคะอาบน้ำสระอุ้ยสระใหญ่
อยากเล่นน้ำลึกๆโอ้อยากเล่นน้ำลึกๆนะ
สระหนูใหญ่จังเลยนะคะ
เดี๋ยวน้ำก็ขึ้นมา
น้ำกำลังไหลเข้า
มาแล้วนะ นั้นมานี่
เอ๊ะเอ๊ะเดินเดินเดิน ก็พาคุณแม่มารับชมนะคะ คุณแม่จ๋านะคะ ตอนนี้น้ำกำลังไหลเข้ามาแล้ว น้ำกำลังไหลเข้ามาแล้วเฮ้ยเดินขึ้น เฮ้ยเดินขึ้นอุ้ยนั่งมิสระแล้ว เฮ้ยสระช่วยกันทำความสะอาดก็ ก็ว่าจะล้างอยู่นะคะ แต่ว่าล้างไม่ทัน น้ำไหลนะคะ ไหลเข้ามาเลยนะคะแม่จ๋าน้ำอยู่ใกล้กันนะคะ ก็จะไหลมาในร่องนะคะในร่องตรงนี้ ในร่องตรงนี้บ่อน้ำไหลมา ในตรงไหนร่องไม่เห็นมีน้ำร่องเลย ร่องไม่ได้ทำความสะอาดนะคะนี่ พ่อ เด็กพ่อก็ทำอะไรนะ ทำไมเนาะพี่ควานเนาะเหนื่อยว่าพี่ควาน <laughs> นั่งเงาเลย นั่งเซาห่มบ่พี่เงาพี่ควานอ้าสายทองจะไปไหนต่อเนี่ย อืม อืมจะไปเล่นตรงนู้น โอ้ตรงนู้นน้ำเยอะเออตรงนู้นน้ำเยอะ ตรงนู้นน้ำเยอะได้ไงก็น้ำมันท่วมแล้วลูก ไปไม่ได้หรอกนะคะน้ำเยอะตรงนู้น นะคะคุณแม่จ้าน้ำตรงนี้ก็จะไหลเข้าไปทางสระได้นะคะมีร่อง ผ่านเข้าไปได้นะคะ น้ำไหลเข้าแล้ว เข้าสวนหนูแล้ว ตอนนี้ไม่เล่นน้ำสระแล้วขึ้นมา <laughs> ขึ้นมายืนสังเกตดูว่าน้ำทำไมเมื่อไหร่จะเต็มสักทีนี่ ทั้งคืนนี้ก็น่าจะได้ครึ่งสระนะคะพรุ่งนี้ก็จะพา แม่มาดูอีกนะคะว่า ถ้าถึงเวลาเก่าพรุ่งนี้จะ น้ำจะขึ้นขนาดไหนนะคะจะเข้าเยอะไหม ตอนแรกพ่อเพชรว่าจะจะสูบใส่นะคะคุณแม่จ๋าแต่พอดี พอดีน้ำมันน้ำมันไหลมาใส่ได้นะคะ ว่าเรามีร่องน้ำนะคะร่องน้ำทางนู้น ร่องน้ำจะไหลเข้ามาเลยผ่านเข้ามาสระได้ หาลงเล่นต่อลูก ไม่เล่นบ่ น้ำร้อนเออน้ำร้อนน้ำยังไม่เยอะ หนูเลยยังไม่ชอบ อ่าไม่เล่นก็ไปต่อนะคะ ถูต้นไม้ปะ <laughs> น้ำหนูน้ำหนู น้ำหนู อ่าเดินชมสระไปลงตรงนั้นได้ไหมนั่น อืมคุยกับพ่อดีกว่า
แลนแลนมาเด้อ
แม่แหลนมาเดินแม่แหลน
มาแลนมา
แม่แหลนก็ไม่ค่อยอยากจะมาละ
มาแลนมาเลยมา
พาน้องออกมากำลังกายนะคะคุณแม่จ๋านะคะ มาลดความอ้วนหน่อย <laughs> น่ะน่ะน่ะ ถูต้นไม้ต่อนะคะถูคนละต้นกับแม่เลยบอกอู้คุณแม่ไม่มาใกล้หนูเลย คุณแม่ไปถูใกล้แท้คุณแม่นี่ อืมสายทองก็ถูนี่กับพ่อบอก อืมไหนไหนไหนก็ถูมวนมวน อืม นั่นคุยด้วยคุยด้วย คุยด้วยคุยด้วย นะคะน้ำก็ขึ้นมาตรงนี้แล้วค่ะคุณแม่จ๋า แปลงหญ้าก็เรียบร้อยแล้ว พี่ควานก็ไปตัดตรงนู้นนะคะคุณแม่จ๋าตัดไล่ ไล่น้ำท่วมนะคะน้ำขึ้นเราก็ตัดตัดเลย เพราะว่า
อืม
น้ำขึ้นได้ศอกเดียวอย่างนี้ขึ้นได้ศอกหนึ่งแล้วก็ตัดก่อนน้ำนะคะ
นี่โน้ต
อืม
เล่นโฟน
ไหนเนี่ยทรายทองขึ้นโพนละ ว่าเล่นโพนดีกว่าโพนทำไมสูงแค่โพน
หาแม่แล้ว
หาแม่อีกละ คิดถึงแม่ก็ไปหาแม่ คิดถึงพ่อก็ไปหาพ่อนะคะวิ่งไปวิ่งมาเลย
ไม่
<laughs> มีความสุขหลายนะคะ ความสุขของทรายทอง
เออไม่อยากเล่นน้ำมันว่ามันเล่นได้บ่นี่น้ำเนอะ
ไปดูน้ำตรงนี้เนี่ยเออน้ำตรงนี้เอาเล่นตรงนี้เนี่ย ตรงนี้จะเย็นกว่านะคะ หาที่เล่นน้ำ หาที่เล่นน้ำอีกแล้ว <laughs> อุ้ยเรียกแม่มาด้วยมาเล่นเป็นเพื่อนหนูนะแม่ แม่มาแล้วแม่มาแล้ว แม่มาเล่นแม่มาเล่นกับหนู
อ้าวเออเออนั่นแหละอย่าพาลง
อืมตรงนี้เล่นเล่นสนุกกว่าบลูกอืม
อ้าว
ตรงนี้จะเล่นสนุกกว่านะคะ
เอาอะไรเนาะ เอาน้ำ เล่น
ไม่ต้องไปไกลเด้อลูก กลัวติดลม กลัวติดลมกลัวติดลม น้ำเยอะนะคะพาแม่ๆนะคะ เอฟ ซี มารับชมน้ำด้วยนะคะ ถ้าถึงบ้านทรายทองนี้ประมาณสองร้อยเมตรนะคะคุณแม่จ๋าตอนนี้นะคะ ถ้าว่าสองร้อยเมตรนี้เรียบร้อยเลยต้องย้ายกันหนีแล้ว <laughs> หรือทรายทองยังอยู่นี่ต่อเลยลอยน้ำต่อเลยวะนี่ <laughs> น้ำเยอะมากเลยปีนี้มาเร็วด้วยนะคะแม่จ๋า มาเร็วจังเลยน้ำ <laughs> เล่นตรงนี้แหละมันไม่ลึกลูก
ตัดเอาก้อนนี่ไง
มีขอบเขตในการเล่น
เออยายกินนี่
ตัดไม่ทันก็ต้องเป็นอย่างนั้นนะคะแม่ ถ้าตัดไม่ทันก็จะประมาณนั้นนะคะไม่ตัดนะคะ ปล่อยทิ้งเลย ไหนไหนไหนเฮ้ย เล่นมวนแท้มวนแท้ ถ้าดูแม่ดูใกล้ๆนะคะ ตุ๊บปองตุ๊บปองตุ๊บปอง อย่าไปเด้ออย่าไปเด้อติดลมติดลมว่ามันลม น้ำก็เริ่มอิ่มตัวนะคะไปไกลไม่ได้ ต้องอยู่ในการควบคุมนะคะแม่แม่คะ แม่ทรายทองเดินเลาะ มาลูกมาเด้อมาเด้อมาเด้อน่ะไปไหนไปไหน เออเอาเล่นแค่คลายเครียดนะคะ คุณแม่จ๋า สร้างความสุขให้ทรายทองนะคะ คือการเล่นน้ำเลยนะคะ แต่ละวันนะคะ <laughs> ตอนรักษาหนูไม่เล่นนะน้ำน้อยค่ะ <laughs> ทรายทองว่าน้ำน้อยหนูยังไม่เล่นหรอกค่ะ นะคะ คุณแม่จ๋าคุณพ่อจ๋านะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe เป็นกำลังใจให้น้องทรายทองด้วยนะคะ
หลานหลาน
กราบขอบพระคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ
มานี่หนูมานี่มานี่จ้า